สวัสดีค่ะ MeihongTarot นะคะ คลิปนี้เป็น Random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดในหัวข้อที่ว่า ข้อความจากเขาคนนั้น..ส่งถึงคุณ ค่ะการดูดวงนี้นะคะ เป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ค่ะถือว่ามาดูนิทานสนุกๆกันนะคะ ค่ะช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพกันนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่ามีราศีใดนะคะที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นราศีคุณหรือราศีเขาได้นะคะ ตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างได้นะคะ ดูผ่านๆนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ราศีตุลนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีกุมนะคะ ราศีธนูนะคะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่า ข้อความอะไรที่เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ อาจจะเป็นพลังงานสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณเองก็ได้นะคะ ค่ะเขาอยากจะบอกคุณว่านะคะ เหมือนว่า ตอนนี้ค่ะเขาแอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็นฤาษีนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คอยส่องแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ เป็นถ้ำมองก็ได้นะคะ เหมือนเขามองว่าตอนนี้ค่ะ คุณดูมีออร่านะคะ หน้าตาดีนะคะ คุณดูมีเสน่ห์มากนะคะ คือผู้คนเข้าหาคุณมากมายนะคะ มี ผู้คนให้ความสนใจคุณนะคะ คุณอาจจะดูแลตัวเองนะคะ รักและดูแลตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ ทำให้มีผู้คนเข้าหาคุณนะคะ และเขาก็ได้เห็นคุณนะคะ เขาก็รู้สึก แอบหึงแอบหวงคุณนะคะ เนี่ย แอบแบบว่ามาดูคอมเมนต์คุณนะคะ ใครที่คอมเมนต์คุณแบบว่า เชิงชื่นชมนะคะ เขาก็แอบหวงคุณนะคะ หรือว่ากดหัวใจให้คุณนะคะ เขาก็แอบหึงหวงคุณนะคะ เขาก็นี่ค่ะ อยากจะตัดสินใจนะคะ ทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ในความรู้สึกของเขานะคะ อยากจะมายื่นถ้วย มามอบถ้วย มามอบความรักให้คุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่าคุณได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มี หน้าตาที่อ่อนกว่าอายุจริงได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีความเป็นเด็กนะคะ มีความร่าเริงสดใสนะคะ มีความเป็นเด็กอยู่ในตัวได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ สิบเหรียญนะคะ ห้าไม้นะคะ Six of Cups นะคะ สองดาบนะคะ เจ็ดไม้นะคะ เหมือนคุณและเขามีเรื่องที่ขัดแย้งกันนะคะ ในอดีตนะคะ แล้วก็มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ คุณและเขาอาจจะมีการบล็อกกันไป หรือว่าปิดกั้นความรู้สึกกันนะคะ หรือเขาอาจจะปิดกั้นความรู้สึกของตัวเขาเองก็ได้นะคะ เหมือนปฏิเสธหัวใจของตัวเองก็ได้นะคะ แล้วก็ เหมือนมีการชั่งใจนะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ เหมือนกำลังชั่งใจอยู่ เหมือนตัดสินใจยังไม่ได้นะคะ เหมือนต้องมีหลายสิ่งที่เขาต้องเลือกก็ได้นะคะ สองดาบนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาก็คิดถึงคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ เป็นความทรงจำดีๆของเขานะคะ อาจจะเป็นรักในสมัยเด็กได้นะคะ ประถมได้ มัธยมได้นะคะ หรือมีความทรงจำดีๆร่วมกัน หรือบางท่านอาจจะเป็นแฟนเก่าได้นะคะ หรือบางท่านอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะ มีอายุที่แตกต่างกันนะคะ เขาอยากจะ มามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ อบอุ่นอ่อนโยนนะคะ อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ สิบเหรียญนะคะ มาดูพรนับพันนะคะ อยากบอกอะไร เขาคิดอะไรอยู่นะคะ การดูแลนะคะ เขาแคร์คุณนะคะ อุบัติเหตุ เอาไฟดับนะคะ ไฟดับกลางคันนะคะ เราก็มืดๆกันแบบนี้นะคะ Friendship นะคะ อย่าเพิ่งปิดหนีแม่หมอนะคะ ไฟดับก็ยังมีไฟน้อยๆอยู่นิดหน่อยนะคะ กิฟต์นะคะ ของขวัญ พันตานะคะ บอกว่านะคะ เขาอยากจะดูแลคุณนะคะ แล้วเขาก็อยากบอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ มันเป็น accident นะคะ ก็คือเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในอดีตที่ผ่านมานะคะ เขาอยากบอกว่ามันเกิดอย่างกระทันหัน เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ เขาอยากจะให้คุณได้หยุดนะคะ คืออย่าเพิ่งคิดเรื่องของเขาในแง่ลบนะคะ คือเขาอยากจะขอโอกาสกับคุณนะคะ คือขอให้คุณให้โอกาสกับเขาหน่อยได้ไหมคะ เขาอยากจะได้มาพบเจอคุณนะคะ หรือว่าคุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ friendship นะคะ เขาอยากจะมาพบปะพูดคุยกับคุณนะคะ ทำความเข้าใจกันนะคะ เขาอยากจะมามอบของขวัญหรือว่ามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ที่แม่หมอต้องแบบนี้นะคะ เพราะว่าเอียงหาแสงนะคะ มาดูฟังใจเขานะคะ และเขารู้สึกยังไงต่อนะคะ ก้อนหินก้อนนั้น ขยับนิดนึงนะคะ ทำอะไรสักอย่าง แม่มด สักครู่นะคะ อ่า มีไฟสำรองนะคะ คนบ้านเดียวกัน ยังยิ้มได้ ในความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ คือเขารู้สึกแบกรับ เขารู้สึกแบกรับความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ โดยที่แบบว่าไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกให้คุณได้รับรู้ก็ได้นะคะ แต่เขาก็ยังคงยังยิ้มได้นะคะ ถึงแม้ว่าเขายังมีความรู้สึกเศร้าใจหรือว่าคิดถึงคุณอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ คุณ คุณและเขาเป็นคนที่ อาจจะรู้จักกันนะคะ ในแวดวงการทำงาน หรือว่าเพื่อนในสมัยประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าเพื่อนที่ทำงานได้นะคะ หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้ งานสังสรรค์ หรือเพื่อนของเพื่อนได้ หรือเป็นคนที่ทำงานใน สายงานเดียวกันได้นะคะ สายงาน บริษัทเดียวกัน เครือข่ายเดียวกัน หรือว่ารู้จักกันทางสายงานเดียวกันได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็นแม่มดนะคะ คุณอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างให้เขาประหลาดใจนะคะ เหมือนแม่มดนะคะ ผู้อย่างรู้นะคะ ผู้แบบว่า ทำให้เขาประหลาดใจค่ะ แล้วก็เขาก็คิดว่าเขาอยากจะทำอะไรสักอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ ทำไมน่ารักจัง ยกโทษให้เราได้ไหม ไฟเริ่มดับแล้วนะคะ ไฟ แอล อี ดี พอดีไม่ได้ชาร์จเพิ่ม เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ ฝันหวาน เธอลืมเราหรือยัง ขอเบอร์เธอได้ไหม ค่ะข้อความที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ทำไมน่ารักจัง ยกโทษให้เราได้ไหม เก็บซ่อนความรู้สึก ฝันหวาน เธอลืมเราหรือยัง ขอเบอร์เธอได้ไหม เขาขอเบอร์นะคะ ให้หรือเปล่าคะแม่หมอแซวเล่นนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ หากใครเพิ่งผ่านมานะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ